One Law Talk ในหมวดความรู้เรื่องบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว 5 แบบ แบ่งเป็นตอนตอน 20 ตอน <coughs> กฎหมายล้วนๆครึ่งแรก ผ่านไปแล้วประมาณ 10 ตอน ภาษีล้วนๆครึ่งหลังตอนนี้มาสู่ตอนที่ 13 แล้วนะครับ จาก 20 ตอนนะ ในหมวดความรู้เรื่องบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว 5 แบบเรื่อง VAT ภาษีมูลค่าเพิ่ม มีประเด็นครับ ถ้าท่านย้อนกลับไปฟังก่อนหน้านี้ ท่านจะเห็นได้ว่าเวลาเมื่อเราวิเคราะห์เจาะลึก บริษัทโฮลดิ้ง แยกเป็น 5 แบบ แบบที่ 1 คือเพื่อการลงทุนถือหุ้นในบริษัทในเครือในครอบครัว กลุ่มที่ 2 ก็คือบริษัทโฮลดิ้งที่ดิน บริษัทโฮลดิ้งที่ดินนะครับ ส่วนใหญ่ก็ปล่อยให้เช่าไม่มี เงินได้ประเภทอื่น เราให้เช่าก็จะมี ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายภาษีเงินได้บริษัทแต่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มยกเว้น VAT นะฮะ ประเภทที่ 3 คือ investment holding เป็นบริษัทโฮลดิ้งเพื่อการร่วมทุน ประเภทที่ 4 บริษัทโฮลดิ้งต่างประเทศ อันนี้เอาไว้ขยายกิจการต่างประเทศ เอาไว้จอยเวนเจอร์ร่วมทุนในต่างประเทศ อันนี้แยก ในประเทศนอกประเทศ บริษัทโฮลดิ้ง ประเภทที่ 5 แบบนะครับ แบบที่ 5 เนี่ยคือ โฮลดิ้งที่เป็น เข้าตลาดหลักทรัพย์ IPO Holding นะครับ ทำไม ใน One Law Talk ตอนนี้ภาษีล้วนๆเนี่ยต้องมาวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มในเมื่อ บริษัทโฮลดิ้งเป็นบริษัทที่ไม่ได้ออกแบบวางแผน เพื่อใช้ในการขายสินค้า ไม่ใช่ใช้บริษัทโฮลดิ้งเพื่อให้บริการหรือนำเข้า เหตุเพราะว่าถ้าใช้บริษัทโฮลดิ้ง ไปนำเข้าไปขายสินค้าไปให้บริการจะมีภาษีมูลค่าเพิ่ม ย้อนกลับไปครับการเก็บรวบรวมข้อมูลของบริษัทโฮลดิ้ง 200-300 ครอบครัวเนี่ย ทั้งในตลาดหลักทรัพย์เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีนอกตลาดหลักทรัพย์ด้วยเนี่ย รวมๆกันแล้วเท่าที่เก็บข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ด้วย จากตลาดหลักทรัพย์ด้วย พบว่ามีบริษัทโฮลดิ้งจำนวนมากที่ใช้กันมา ในอดีตนะฮะในอดีตใช้กันมาเท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลมามีบริษัทโฮลดิ้งหนึ่งเนี่ยน่าสนใจคือ ชื่อว่าโง่ฮก บริษัทโง่ฮกเนี่ยเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่ถือหุ้นอยู่ 25.20% ในบริษัท RCL RCL นี่เป็นบริษัทเดินเรือทะเลนะครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ โง่ฮกนี่ตั้ง บริษัทเป็นบริษัท ประกอบการมาก่อนแล้วในที่สุดก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเป็นบริษัทโฮลดิ้งถือ ใน RCL เนี่ย 25.20% นะครับอาจจะมีการขึ้นลงของสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะ โง่ฮกตั้งบริษัทตั้งแต่พุทธศักราชพ.ศ. นะ2472 วันนี้ก็เกือบ100 ปีเข้าไปละ นะครับ แต่ถ้าเข้าไปดูงบการเงินเนี่ยจะมีการทำธุรกิจหลากหลายไม่ใช่บริษัทโฮลดิ้งอย่างเดียว คือไม่ใช่ pure holding company แต่เป็นบริษัทที่ใช้ในการให้เช่าที่ดินก็มี ในการเดินเรือทะเลก็มีในการ เป็นเจ้าของบริษัทเรือเดินทะเลใหญ่ๆเนี่ยนะฮะลำหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า บริษัทโฮลดิ้งนั้นเนี่ยมีฟังก์ชันงานมีทรัพย์สินที่ก่อให้เกิด รายได้ที่เป็น บริการ บริการนั้นเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะ มีประเด็นเรื่อง VAT นั่นหมายถึงว่าใน One Law Talk ภาษีล้วนๆตอนนี้เรื่องบริษัทโฮลดิ้งเนี่ย จะวิเคราะห์ สำหรับเจาะลึกลงไปนะฮะว่าเป็นบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวที่ไม่ได้ใช้เป็น pure holding แต่ใช้ ผสมผสานกันคือมีทั้งทรัพย์สินมีทั้ง การให้เช่าด้วย ในงบกำไรขาดทุนบริษัทลักษณะแบบนี้โฮลดิ้งที่ไม่ใช่ pure holding เนี่ยลักษณะแบบนี้จะกลายเป็นบริษัทที่ มีเงินได้หลากหลายเงินได้ที่เป็นเงินปันผลด้วยเงินได้ที่เป็น ค่าเช่าด้วยเงินได้ที่เป็นค่าบริการด้วย เมื่องบการเงินใน งบกำไรขาดทุน มีเงินได้หลายประเภทมีเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้น บริษัทโฮลดิ้งนั้น จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะทุกเดือนเลยที่เรียกว่าแบบภพ20ภพ20พสำเภาพพานเนี่ยฮะ20นะครับทุกเดือนทุกเดือน ท่านนึกภาพนะครับ ก่อนหน้านี้ One Law Talk เราเจาะลึกเรื่องภาษีบริษัทภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีบริษัทเนี่ยเสียภาษี สองครั้งครั้งหนึ่งเป็นภาษีกลางปียื่นแบบภงด51อีกครั้งหนึ่ง เป็นภาษีทั้งปี ยื่นแบบภงด50ยังมีเรื่องความผิดพลาดยังมีเรื่องรายจ่ายต้องห้ามมีเรื่องอะไรที่ เปิดโอกาสให้ ถูกตรวจสอบภาษีจำนวนมากขณะที่ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีรายเดือนปีหนึ่งมี12เดือนมากกว่าภาษีเงินได้บริษัทอีก ยิ่งมีความถี่ของการเสียภาษีทุกเดือนหรือแม้แต่ไม่เสียภาษีแต่มีหน้าที่ต้องยื่นแบบภพ30ทุกเดือนก็มีความเสี่ยงตามมาอันนี้คือ ผมกำลังวิเคราะห์ให้เห็นนะครับว่าเวลาเราพูดถึงบริษัทโฮลดิ้งถ้าท่านไม่ได้ออกแบบไม่ได้วางแผนให้ถูกต้องท่านจะ ถูกภาษีทำร้ายนะ ดังนั้นทำอย่างไรให้ถูกต้องท่านก็ต้องเข้าใจก่อนว่าภาษีเป็นเรื่องกฎหมาย บริษัทโฮลดิ้งเกี่ยวข้องกับกฎหมาย เราถึงพูดกฎหมายล้วนๆนะ บริษัทโฮลดิ้งต้องเสียภาษีถ้าท่านวางแผนให้ดีๆท่านจะลดความเสี่ยงของการทำภาษีผิดพลาด การวางแผนภาษีที่ดีรูปแบบหนึ่งคือทำให้ถูกต้องครับ ไม่ต้องไปคิดท่ายากท่าพิสดารอะไรเนี่ยทำถูกต้องเนี่ยก็เป็นการวางแผนภาษีรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นพื้นฐานเลยท่าพื้นฐานเลยนะครับแล้วจากนั้นพอเข้าใจเรื่องภาษีมากๆก็ค่อยไปวางแผนไปใช้ลูกพลิกแปลงท่าพิสดารอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่ท่านใช้ความรู้ออกแบบวางแผนอย่างไรย้อนกลับมาบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว5แบบเนี่ยนะ หนึ่งที่เป็นบริษัทโฮลดิ้งที่ถือหุ้นคือบริษัท Family Holding นะ Property Holding Investment Holding Offshore Holding IPO Holding ถ้าท่านใช้ให้ถูกหลักการของบริษัทโฮลดิ้งเนี่ย ไม่ใช่หลักกฎหมายนะหลักการก็คือเราแยกความเสี่ยงเรากระจายความเสี่ยง บริษัทโฮลดิ้งครอบครัว 5 แบบจึงเรียกว่า Holding on Demand จะใช้อะไรก็ทำ เฉพาะเรื่องนั้นอย่าเอาไปปนๆกัน ผมยังย้ำเสมอว่าถ้าใช้ปนๆกันบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวเนี่ย ท่าน multi-function มากๆแล้วก็มีรายได้หลากหลายความเสี่ยงตามมา multi-function multi liability นะครับนะฮะท่านมีเงินได้ที่เป็นเงินปันผลเนี่ยยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้ว ท่านมีเงินได้ที่เป็นดอกเบี้ยจากการให้กู้เนี่ยก็ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วแต่บังเอิญท่านไปใช้บริษัทโฮลดิ้งเนี่ยไปค้ำประกัน ก็จะมีประเด็นว่าเอ๊ะ สรุปว่าบริษัทโฮลดิ้งไปค้ำประกันบริษัทอื่นเนี่ยจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่เคยมีคำพิพากษาฎีกานะครับวินิจฉัยออกมาสำหรับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งหนึ่งนะครับที่เป็นบริษัทแม่นะไปค้ำประกันบริษัทลูก2รายให้บริษัทลูกไปกู้ธนาคาร ธนาคารก็ให้บริษัทแม่ค้ำประกันแม่ก็ค้ำให้นะครับ ก็มีประเด็นพิพาทกับกรมสรรพากรเพราะกรมสรรพากรมองว่าการที่บริษัทแม่ค้ำประกันเนี่ย เป็นการให้บริการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์คือเหมือน bank guarantee ไงสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ก็มีคดีแล้วในที่สุดเนี่ยบริษัทนี้ก็ชนะคดีกรมสรรพากรนะครับศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่าการที่บริษัทแม่ค้ำประกันบริษัทลูก ไม่ได้ทำให้แม่นั้นกลายเป็นกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ จึงไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะเหมือนธนาคารพาณิชย์เนี่ยเวลาเขาค้ำประกันเขาเก็บการันตีฟรีเนี่ย ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแต่ ในบริษัทนี้เนี่ย ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเมื่อชนะคดีกรมสรรพากรผมยังมองต่อ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่มสิครับเพราะถือเป็นบริการเนี่ย บริการในมุมของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย กำหนดไว้นิยามไว้มีสาระสำคัญแบบนี้นะครับคือการกระทำใดๆที่แสวงหาประโยชน์ อันไม่ใช่การขายสินค้า อันนี้เป็นบริการนะแล้วก็จะไปตรงกับ เรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายก็จะมีนิยามอยู่ในกฎหมายเรื่องภาษีหักหน้าที่จ่ายอีกว่า บริการหมายถึงการกระทำใดๆ เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ใช่การขายสินค้าเพราะฉะนั้นค้ำประกันเนี่ยที่บริษัทแม่คือโฮลดิ้งเนี่ยไปค้ำประกันให้บริษัทลูกเนี่ย ผมมองว่ายังไงก็ต้องเสียภาษีไม่ภาษีธุรกิจเฉพาะตามแนวของกรมสรรพากรหรือเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มตามแนวของศาลฎีกาอยู่ที่ นโยบายภาษีของบริษัทท่าน ของบริษัทโฮลดิ้งท่านเลือกอย่างไรท่านเลือกอะไรครับตั้งคำถามตัวเองท่านเลือกอะไรถ้าถามผมว่าเลือกอะไรผมก็จะบอกว่าภาษีธุรกิจเฉพาะที่เก็บบนการันตีฟรีนะ ที่แม่โฮลดิ้งค้ำประกันให้ลูกเนี่ย ตามแนวทางของกรมสรรพากรท่านมองว่าเป็นกิจการเยี่ยงทางการพาณิชย์ ภาษีธุรกิจเฉพาะที่เสียไป 3.3% เนี่ยบนการันตีฟรีเนี่ยเอามาหักเป็นรายจ่าย หักออกจากรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้บริษัทได้ อันนี้ในมุมของกรมสรรพากร แต่ถ้าเป็นในมุมของศาลฎีกาศาลฎีกามองว่าการที่บริษัทแม่ไปค้ำประกันบริษัทลูกนะ แล้วมีการันตีฟรีการันตีฟรีนั้นไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะอันนี้มุมศาลฎีกานะครับ แต่ถ้า ไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม จะไม่เสียภาษีทั้งสองอย่างไม่ได้มันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องเสียนะครับ อย่างเช่น ค้าที่ดินขายที่ดินเนี่ยไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไม่มี VAT นะแต่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะอันนี้ก็ วิเคราะห์ให้เห็นครับว่าถ้าท่านใช้บริษัทโฮลดิ้ง ที่ปนๆกันมั่วๆเนี่ยไม่ได้แยกให้ชัดว่าโฮลดิ้ง ใช้งานอะไรเป็นเรื่องๆ ความเสี่ยงตามมาหลากหลาย แล้วท่านก็จะมีประเด็น ที่ไปพิพาทกับกรมสรรพากร อันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่แนวทางปฏิบัติที่ดีในการวางแผนภาษี วางแผนภาษีที่ดีเนี่ยbest practice ของ tax planning เนี่ยคือเริ่มต้นทำถูกต้องก่อน แล้วถ้าท่านจะวางแผนในท่าพิสดารพลิกแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ดูว่าเอ๊ะเจตนาท่านบริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าท่านไม่บริสุทธิ์ ท่านไม่สุจริต อันนี้จะมีประเด็นเรื่อง tax governance ไม่มีความสุจริตในทางภาษีนะครับนะ ก็เดี๋ยววิเคราะห์เจาะลึกเกินไปจะออกไปนอกกรอบของตอนนี้ ตอนนี้เน้น บริษัทโฮลดิ้งครอบครัว 5 แบบที่เป็นเรื่องภาษีล้วนๆอยู่ในเรื่องของ VAT นะครับอยู่ในเรื่องของ VAT แล้วก็ ให้เห็นเลยว่าถ้าท่านใช้บริษัทโฮลดิ้งหลากหลาย หมายถึงหลากหลายฟังก์ชันในบริษัทเดียวท่านจะมีความเสี่ยงที่หลากหลายเหมือนกัน multi liability นะครับ One Law Talk เราเดินมาตอนนี้ก็ วิเคราะห์เจาะลึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะครับพยายามจะนำสิ่งที่เป็นองค์ความรู้เป็นประสบการณ์ เป็นการค้นคว้าเป็นงานวิจัยที่บางทีผมก็มีบทความมี การบรรยายนะบรรยายถึงวันนี้ก็ประมาณสัก 1,500 1,600 ครั้งแล้ว ตลอดเกือบ30 ปีของการบรรยายนะครับ แล้วก็มีสอนหนังสือจะค่อยๆนำสิ่งเหล่านี้ที่สะสมไว้ มาวิเคราะห์เจาะลึกแล้วแบ่งเป็นตอนๆ เพื่อแบ่งปันเรื่องความรู้นะครับอย่าคิดว่าเป็นการให้คำปรึกษานะครับ ให้คำปรึกษาเนี่ยจะมีรายละเอียดที่ลึกกว่านี้ แล้วต้องออกแบบอะไรกันมากมายนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk นะครับ เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ตอนที่ 200 ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ180 แล้วนะครับกดติดตาม One Law Talk ต่อไปขอบคุณมากครับ